เมื่อวันที่ 17 มีนาคมที่ผ่านมา หน่วยบริหารและจัดการทุนด้านการพัฒนากำลังคน และทุนด้านการพัฒนาสถาบันอุดมศึกษาการวิจัย และการสร้างนวัตกรรมค่ะ นำโดยศาสตราจารย์ดรสมปองคล้ายหนองสวง ร่วมกับพันธมิตรบริษัทโค้ดคอมแบท เอสอีเอ จำกัด พร้อมด้วยผู้สนับสนุนบริษัทเทอมาเทคเทคโนโลยีไทยแลนด์ และบริษัทมิวส์อินโนเวชั่นจำกัดค่ะ และเครือข่ายนักวิจัยทั่วประเทศไทย จัดงาน Coding ERA Next Wave of Thailand Education ณ หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครค่ะ นอกจากมหกรรมการเรียนรู้ครั้งยิ่งใหญ่แล้วยังมีปาฐกถาพิเศษจากศาสตราจารย์พิเศษ ดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ดร.ชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และนายเทพฤทธิ์สีน้ำเงิน ประธานบริหารโค้ดคอมแบทพร้อมด้วยกิจกรรมอีกมากมายตลอดทั้ง 2 วันค่ะ โดยงานจะจัดขึ้นในวันที่ 17 และ 18 มีนาคม ณ หอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาค่ะ งานทั้งหมดเข้าชมฟรีและไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยค่ะ งานในวันนี้ที่เกิดขึ้นเป็นชื่องานนะคะก็คือ Coding ERA Next Wave of Thailand Education ก็คือคลื่นลูกใหม่ของการเรียนในประเทศไทยนะคะ โดยเฉพาะภาษา coding เป็นการจัดงานที่ทำงานร่วมกันระหว่างกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะคะ ซึ่งวันนี้ท่านรัฐมนตรีท่านก็ได้มาเปิดงาน และก็พูดคุยเรื่องของหลักการของการที่กระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมโดยหน่วยงานของเรา ซึ่งเป็นหน่วยบริหารจัดการทุนด้านการพัฒนากำลังคนนะคะ และสถาบันอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม ได้ร่วมกันจัดงานกับทาง โค้ดคอมแบท เพื่อที่จะพัฒนาทักษะใหม่ๆ แห่งอนาคต สำหรับอาชีพใหม่ๆ ที่อยู่ในยุคดิจิทัลที่พวกเรากำลังจะเดินเข้าไปสู่ถึงอนาคตในอันใกล้นี้ มันเป็นการจัดงานร่วมกันระหว่างภาคีเครือข่าย ภายใต้การบริหารจัดการทุนของบพค กับ โค้ดคอมแบท กับเครือข่ายมหาวิทยาลัยไทย หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ซึ่งเข้ามาร่วมกันอยู่ประมาณสัก 50 หน่วยงาน พร้อมกันขับเคลื่อนเพื่อพัฒนาเยาวชนคนไทยให้เตรียมพร้อมที่จะมีอาชีพ โดยเฉพาะการต่อยอดอาชีพที่ใช้ภาษา coding ที่บอกว่าที่จะต้องเชื่อมโยงและพูดคุยกับง่ายๆ คือภาษาคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะ เราจะทำให้ภาษาคอมพิวเตอร์ไปช่วยในการ เขาเรียกว่าสร้างอาชีพในทางด้านการเกษตร สร้างอาชีพในแง่ของการเป็น smart farmer สร้างอาชีพในแง่ของการทำงานกับ robotic AI สร้างอาชีพที่เชื่อมโยงกับการเงินแบบใหม่ๆนะคะ ซึ่งเป็นโลกของยุคดิจิทัล และที่สำคัญในแง่ของกระทรวงอุดมศึกษาเรา ในแง่ของเด็กเขาเรียกว่าเด็กปริญญาตรีเป็นต้นไปเนี่ยนะคะที่กำลังจะออกมาสู่ตลาดแรงงาน ภาษานี้จะเป็นภาษาสำคัญในแง่ที่เขาจะได้รับการพิจารณาในแง่ของการทำงานที่ดีขึ้น มีโอกาสในแง่ของการได้รับเงินเดือนที่ดีขึ้น มีโอกาสในแง่ของการที่เขาจะได้ทำงานร่วมกับคนต่างชาติ โดยอาศัยภาษากลางที่ใช้กับเครื่อง คอมพิวเตอร์หรือดิจิทัลที่มีอยู่ในปัจจุบันนะคะ เราทำงานร่วมกันค่ะกับ โค้ดคอมแบท กับเครือข่ายของมหาวิทยาลัย กับเครือข่ายของ วิทยาลัยอาชีวะ เครือข่ายของโรงเรียนมีอย่างน้อย 300-400 โรงเรียนค่ะ คุณทีเจจะเติมอะไรไหมคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ทางบริษัทโค้ดคอมแบทนะครับต้องขอขอบคุณทางกระทรวงอวและก็ทางบพคด้วยนะครับ
ค่ะ
ที่มาเป็นร่วม partnership ในครั้งนี้ที่โค้ดคอมแบทเป็นแพลตฟอร์มที่ก่อตั้งมาเกือบ9ปี10 ปีแล้วครับซึ่งมีผู้ใช้เกือบ20 ล้านคนทั่วโลก เราเปิดตัวในประเทศไทยในปีนี้เป็นปีแรกนะครับ แล้วก็จริงๆ ประการที่หนึ่งที่ทำงานร่วมกับบพคเป็นความยินดีมากในการทำวิจัยร่วมกันดูว่าแพลตฟอร์มแบบนี้
ค่ะ
coding แบบนี้ในเมืองไทยไปได้ไกลขนาดไหนนะครับ ซึ่งจริงๆ ตอนนี้เรายินดีเราเป็นประเทศแรกๆครับที่กำลังทดสอบดูว่าเด็กอนุบาล5ครับ5ขวบ สามารถจะฝึก coding ได้หรือเปล่านะครับ ก็ถือว่าเป็นการทำวิจัยนะครับของด้านมหาวิทยาลัยนะฮะอันสำคัญครับผมว่าวันนี้จัดงานที่นี่อยากจะบอกภาคประชาชนทุกคนมาร่วมงานนะครับ เพราะเป็นฟรีนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะฮะและยิ่งกว่านั้นคือมาดูครับผลงานคนไทยที่มีขีดความสามารถมหาศาลนะครับที่จริงๆเนี่ยและเด็กคนไทยครับสามารถเรียน coding ได้จริง ๆ ในค่าใช้จ่ายที่ไม่แพงอะไรเลย และก็จริงเข้าถึงได้นะครับ จริงๆก็ผมจริงๆต้องบอกว่า coding ที่เราชอบมาก มันเพราะว่าเป็นอาชีพครับและเป็นภาษาที่สามารถทำเงินได้ทันที ไม่ต่างกับภาษาอังกฤษเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ไม่ต่างกับภาษาจีนเมื่อ 10 ปีที่แล้ว ถ้าคนเรียนภาษา coding ได้ในไม่กี่เดือน สามารถทำโปรแกรมได้ทำเว็บไซต์ได้ทำหาเงินได้เบื้องต้นแปลว่าผมว่ามันเป็นสิ่งที่วิเศษมากครับที่รัฐและก็ภาคเอกชนมาทำงานร่วมกัน ในการที่จะส่งเสริมทำให้คนไทยนั้นฝึกภาษา coding และให้รู้ว่า coding ทุกคนโค้ดได้จริง ๆ นะครับในวันนี้ถึงบอกว่าเป็นยุคใหม่เป็นคลื่นใหม่ครับ ให้เราลองดูว่าปักธงการศึกษาไทย น่าจะสามารถฝึกฝน coding ได้ และทำให้ประเทศเราเป็นประเทศแห่ง coding ในอาเซียน เหมือนที่ท่านรัฐมนตรีได้กล่าวเมื่อกี้ว่าเราจะกลายเป็น capital หรือกลายเป็นเมืองหลวงแห่งหนึ่ง เรื่อง coding ได้ครับ ก็หวังว่าเป็นเครื่องมือตัวหนึ่งทางภาครัฐที่จะสามารถส่งเสริมตรงนี้ครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะ ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ งานนี้ที่เราจัดขึ้นเป็นการทำงานร่วมกันกับหลายภาคส่วนมาก โดยเฉพาะภาครัฐและเอกชน นี่ถือว่าเป็นความร่วมมือที่เกิดขึ้นเป็น initiative โดยเฉพาะเรื่องของโอกาสของทุกคนในแง่ของการเรียนการศึกษาใช่ไหมคะ ทาง กรุงเทพจริงๆแล้วในแง่ของที่กระทรวงเรานะคะที่ดูแลอยู่โดยเฉพาะกระทรวงอวหรือบพคดูแลอยู่ เราก็มองเห็นร่วมกันกับทางเอกชนว่า คนไทยเราเป็นคนดี เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเราสามารถโค้ดได้อย่างแน่นอน เราสามารถใช้ประโยชน์จากภาษาที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 1 คือภาษาไทย ที่ 2 ภาษาอังกฤษโดยส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ แล้วภาษาที่ 3 ของเราซึ่งจะเป็นส่วนสำคัญในการที่จะทำให้เรา ไม่แพ้ใคร เราเก่ง แล้วเราก็ดี แล้วเราก็เหมาะมากในการที่จะเป็น เมืองที่มีคนเข้ามาอยู่ เป็นเมืองที่ เป็นไปได้ทั้งเรื่องของประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม และเป็นเมืองของคนดี เมืองแห่งเมืองยิ้ม พร้อมกับยังมีเรื่องของการคิดแบบตรรกะแบบ coding ที่เรากำลังทำกันอยู่นะคะ เชิญชวนเลยค่ะ เสาร์อาทิตย์ คุณพ่อคุณแม่ทุกคนนะคะ เราคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสอันดีของทุกท่าน เราเปิดฟรี แล้วเป็น 2 วันที่มีทั้งนิทรรศการของอาจารย์นักวิจัยที่อยู่ทั่วประเทศไทยที่เป็นคนเก่งมากๆ มาช่วยให้ลูกๆของท่าน ให้เยาวชนคนไทยของเราทุกคนมาช่วยกันดูมาช่วยกันเรียนแล้วมาช่วยกันผลักดันนะคะ อีก wave หนึ่งจาก คนไทยของเราที่เป็นคนดีอยู่แล้ว ก็จะยิ่งจะดีมากยิ่งขึ้นในแง่ของการที่เราจะไม่แพ้ใครเลยในโลกนี้ ทั้งประวัติศาสตร์ที่เคยมีมา แล้วก็อนาคตนี่คือสิ่งที่เตรียมพร้อมและโอกาสค่ะ เชิญชวนนะคะ พรุ่งนี้ยังมีอีก1วัน แล้วก็นิทรรศการอยู่ที่นี่พร้อมกับมีเวทีกลางค่ะ ขอบคุณค่ะ